ผลการชกของโช คิมูระ อดีตแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ WBO เมื่อวันก่อน ทำได้แค่เสมอริว โฮริกาวะ ในการชกอุ่นเครื่องกำหนด 8 ยก ด้วยสกอร์ 76-76 2 เสียง และ 76-77 โดยเจ้าตัวเผย เขาให้คะแนนตัวเองแค่ 20 หรือ 30% จากเต็มร้อยเท่านั้น พร้อมเปรยว่า ผมไม่มีความหิวกระหายในการชกมวยในตอนนี้มันได้หายไปแล้ว และผมก็คิดถึงขั้นแขวนนวม โดยทางโช คิมูระนั้นขึ้นชกในรายการแดนแก่น 249 กับทางริว โฮริกาวะ นักชกหนุ่มวัย 22 ปี ที่จัดขึ้นที่โคราคุเอ็นฮอลในกรุงโตเกียวในพิกัดฟลายเวทกำหนด 8 ยก เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา คิมูระนั้นหวังว่าจะใช้ไฟนี้เพื่อเรียกความมั่นใจกลับมา แต่เขาเองก็ทำได้แค่เสมอนักชกดาวรุ่งทำให้ตอนนี้คิมูระนั้นต้องกลับมาทบทวนอนาคตของเขาอีกครั้ง โดยสถิติการชกของทางโช คิมูระนั้นขึ้นชก 25 ไฟชนะ 19 ไฟชนะน็อก 12 ไฟแพ้ 3 ไฟเสมอ 3 ไฟนั่นเอง